สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคม 2024 กันอีกครั้งนะครับ เพียงแค่ยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นแพะรับบาปของท่าน เท่านั้น ท่านก็จะได้รับอิสรภาพ พ้นจากหนี้บาปเวรกรรม และคำสาปแช่งทั้งปวงแล้ว พระคัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นแพะรับบาป หรือลูกแกะของพระเจ้าที่ทรงเป็นตัวแทนรับบาปของมนุษยชาติไปแล้ว ในพระธรรมยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 29 ได้บอกว่า วันต่อมายอห์นเห็นพระเยซูเสด็จมาทางเขาจึงกล่าวว่า จงดูลูกแกะของพระเจ้าผู้ทรงรับบาปของโลกไป พระองค์ทรงยอมมาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เพื่อหลั่งพระโลหิตสิ้นพระชนม์บนกางเขน เป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอใจ เป็นแพะรับบาปแทนมนุษย์ทั้งปวง ครั้งเดียวเสร็จสมบูรณ์ทุกประการ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 10 และ 14 ได้บอกว่า และโดยพระประสงค์นี้ เราทั้งหลายจึงได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์ โดยการถวายพระกายของพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียวเป็นพอ โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้น ถึงความสมบูรณ์ตลอดไป การเสียสละของพระเยซูบนไม้กางเขนนี้ทำให้มนุษย์ทุกคนได้รับการให้อภัยบาป ลบล้างหนี้บาปทั้งสิ้นทั้งปวงอย่างสมบูรณ์และนิรันดร์ ท่านจะยังคงชดใช้หนี้บาปเวรกรรมของตนเองอีกต่อไป หรือจะให้พระเยซูคริสต์เป็นตัวแทน เป็นแพะรับบาป เวรกรรมทั้งปวงของท่าน ขึ้นอยู่กับท่านเป็นผู้ตัดสินใจเองครับ พระเจ้าอวยพรครับ